ไปเจอร้านคาเฟ่ลับๆแถวขนอมคือบรรยากาศน่ารักมากวิวธรรมชาตินี่เหมือนนั่งอยู่ในวอลเปเปอร์ตลอดเวลาร้านเขาชื่อ
เลยอะ ร้าน
สี่สองแปดเก้า บ้านฉานเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารตามสั่งตัวร้านเนี่ยจะตั้งติดกับริมคลองขุนนมสไตล์การตกแต่งก็จะออกแนว
ที่ เลย สไตล์
homey ความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองบรรยากาศเนี่ยก็จะติดกับริมแม่น้ำแล้วก็แพปลาอยู่ด้านหลังด้วยใครที่ชอบถ่ายรูปแบบว่ามุมไม่เหมือนใครเก๋ๆชิคๆ
มี บรรยากาศ ใคร
cool ๆบอกได้เลยว่าที่เนี่ยเลิศมากร้านที่เมื่อได้เข้าไปนั่งแล้วก็คือเพลินเพราะจะได้ชมทั้งบรรยากาศแล้วก็วิถีชีวิตไปด้วยในตัวแอลชอบตรงที่เขามีมุมถ่ายรูปที่เป็นเหตุการณ์จริงทุกอย่างไม่ต้องสรรสร้างแล้วก็แต่งเติมใดๆแต่รูปออกมาคือเชื่อเถอะ
บอก เป็น เพราะ ไม่ ปัง
ว่าด้วยเรื่องของเมนูอาหารก็จะมีทั้งอาหารตามสั่งเครื่องดื่มเมนูทานเล่นอย่างขนมโตเกียวที่ทำกันสดๆชิ้นต่อชิ้นวันต่อวันที่กำชับว่าถ้าใครไปต้องโดนให้ได้ตั้งแต่กินมานี่คือยกนิ้วให้ที่นี่ลองสั่งมาเป็นไส้สาหร่ายไข่ตัวไส้ก็ไม่ได้ถึงกับแน่นทะลักแต่พอกินกับแป้งแล้วพอดิบแต่กัดตรงไหนคือเจอแน่นอนอีกชิ้นจะเป็นไส้อัลมอนด์นูเทลล่าเอาง่ายๆคือมีให้เลือกมากกว่าสิบไส้ถ้าจะเอาแบบชิ้นเดียวจบไปเลยก็แนะนำวาฟเฟิลไส้นี่คือล้นมาเลยแล้วชิ้นใหญ่มากส่วนของเมนูอาหารก็จะเน้นไปที่ประเภทจานเดียวค่าตัวเนี่ยแค่จานละหกสิบแต่ก็คืออิ่มจุกแน่นอนกับธรรมชาติที่อยู่ใกล้ชิดขนาดนี้อิ่มสุขอิ่มใจไปด้วยเลยหรือไม่ว่าจะเป็นเมนูสุกี้ที่จะเป็นแบบสูตรโบราณมากับน้ำซอสที่ทางร้านทำเองไม่ต้องใส่ให้เยอะความเพราะว่าสุกี้ที่เขาปรุงมาให้นั่นคือเข้มข้นสุดๆ
อาหาร เกี๊ยว วัน ได้ นี่ กุ้ง พอดี อีก ล่า หรือ ไส้ มาก เดียว บวก นี้ หรือ กี้ ไม่ต้อง ดูแล้ว
แล้วบอกเลยว่าดีเป็นรสชาติที่หากินยากแล้วสั่งมาเป็นแบบสุกี้รวมทะเลติดแพขนาดนี้ความสดนี่ไม่ต้องบรรยายแล้วแหละแต่อร่อยนะอยากแนะนำให้ไปลองหรือแค่จะไปนั่งชิลๆสั่งเครื่องดื่มชากาแฟโกโก้ชิมมาให้ละอร่อยทุกเมนูพิกัดร้านเนี่ยจะอยู่เลยกับ
เล ลอง โก้
เอ วัน Plaza ไปนิดเลี้ยวเข้าไปทางซอยเทศบาลน่าจะประมาณสามร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้ายอีกทีจะเห็นป้ายชื่อร้านอยู่ตรงกำแพงก็เป็นอันว่ามาถูกเลี้ยวขวาแล้วหาที่จอดได้เลยร้านเปิดทุกวัน
หนึ่ง เจ็ด ที แพง เลย
เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม